สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม happiness photographer นะครับ วันนี้ก็มาสอนแต่งโทนกันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกโทนอะไรดีนะครับ ถ้าเรียกก็คงเป็นโทนญี่ปุ่นอีกแล้วมั้งครับ ซึ่งรูปสดของรูปนี้เนี่ยถ่ายมาตอนเย็นนะครับ 4 โมงของหน้าหนาวปีที่แล้วนะครับ ก็เลยได้แสงเหลืองๆมานะครับ ถ้าใครชอบสีเหลืองเนี่ยก็แต่งเป็นโทน sunset ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะชอบโทนเย็นนะครับ โทนฟ้า ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปโทนเหลืองอย่างนี้ให้เป็นโทนฟ้าสบายตาอย่างนี้กันนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ create visual copy ขึ้นมานะครับ ภาพด้านซ้ายก็จะเป็นภาพที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ ส่วนภาพด้านขวานี่ก็คือภาพต้นฉบับนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกขอลดไฮไลท์ลงมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ดึง shadow ขึ้นมานะครับ เพิ่มไว้นะครับ แล้วก็ลด black ทำอย่างนี้ปุ๊บภาพก็จะมี contrast เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอมาปรับที่ detail ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ enable profile lens นะครับ ก็จะสังเกตว่า Vignette ค่อนข้างจะเยอะเลยเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็น FE 85 1.8 Sony นะครับ ที่ตั้งใจไว้เนี่ย ผมก็จะแต่งให้รูปนี้นะครับ เป็นโทนสว่างใสๆนะครับ อาจจะไม่ใสมาก อาจจะแบบนุ่มๆนิดนึง ซึ่งผมก็จะ ไม่ใส่ vignette แล้วก็ ลด contrast นะครับ ภาพก็จะดูนุ่มลงนะครับ แล้วก็ขอเพิ่ม exposure ขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ลด temp นะครับ โอเค แล้วก็เพิ่ม tint ไปทางสีชมพูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็มาทำโทน curve ครับ ก็ point เข้าไป 4 จุดนะครับ รอบนี้ จริงๆมันก็ไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปรับส่วนไหนของภาพบ้าง เฟดสว่างลงมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ทำสีนะครับ สีแดงเพิ่ม saturation แล้วก็ luminance นะครับ สีส้มนะครับ ก็จะเป็นสีผิว ส่วนตัวจะขอปรับให้เป็นทางเหลืองนิดนึงนะครับ ให้แบบ เหลืองโซนี่นะครับ โอเค แล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็มีกระทบกับผิวเหมือนกันนะครับ ก็ขอเพิ่ม Luminance แล้วก็ Saturation ขึ้นมา สีเขียวก็ปรับไปทางเขียวแก่นะครับ อาจจะลด Saturation ลงไปหน่อย เดี๋ยวขอปรับลด Exposure นิดนึงนะครับ มันสว่างไป โอเคครับ แล้วก็ปรับ Aqua โอเค ขอเพิ่ม Saturation เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับคิ้วไปทางสีเขียวนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ก็ขอปรับคิ้วไปทาง Aqua นะครับ เพิ่ม Saturation ขึ้นมา โอเค ก็ประมาณนี้ อ่ะ ค่อนข้างใกล้เคียง แต่รู้สึกอาจจะปรับโทน curve ลงมานิดนึง แล้วก็ลด Shadow โอเคเลย แล้วก็ Split Toning ครับ ก็ขอใส่สีเหลืองนะครับ จะแบบติดเหลืองเลยนะครับ เพราะว่าถ้าติดส้มเนี่ย อาจจะเข้มไปนิดนึง ที่ผมมองไว้ก็คือเป็นแบบสีเหลืองสไตล์โซนี่ครับ ก็จะเหลืองเลยอ่ะ อาจจะเยอะไปเดี๋ยวทำ Split Toning นี่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าไม่อยากให้สีผิวเพี้ยนเนี่ย ก็แนะนำว่าอย่าปรับ saturation เยอะมาก ไม่งั้นสีผิวแบบเพี้ยนชัดๆเลยนะครับ ส่วนใครที่แบบต้องการให้ผิวเพี้ยนไม่เป็นไรไม่แคร์อย่างเงี้ย เอา mood and tone เนี่ย ก็สามารถปรับแรงๆได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ โอเค ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแหละ แล้วก็มาปรับ calibration นะครับ ปรับ shadow tint ติดสีเขียวนะครับ โอเค แล้วก็ปรับ hue สีแดงไปทางสีเหลืองนะครับ โอเค แล้วผมก็จะลด saturation ลง แล้วก็สี green ก็ปรับไปทางสีเขียวแก่นะครับ นี่ก็ลด saturation ด้วยเช่นกัน โอเค อันนี้อาจจะเขียวแก่ไปนิดนึง เดี๋ยวไปแก้ข้างบนนะครับ แล้วก็ blue ก็ขอปรับ saturation ขึ้นครับ แล้วก็ปรับ hue ไปทาง aqua โอเค เดี๋ยวขอมาแก้สีเขียว โอเค แล้วก็ขอเพิ่ม saturation สีส้มนิดนึง โอเค ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็สังเกตว่าตาเนี่ยติดสีฟ้านิดนึงนะครับ ซึ่งเราก็จะมาแก้กันนะครับ นิดหน่อยก็ปรับนะครับ ให้ภาพสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็จะเลือก Lens Mask เป็น Luminance นะครับ กดให้มันโชว์ Mask นะครับ แล้วก็ปรับประมาณนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเทมทางสีเหลืองนะครับ แล้วก็ขอเพิ่มไว้นิดนึง ตาจะได้สว่างใสขึ้นมานะครับ เรียบร้อยก็ duplicate มาอีกฝั่งได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าปิด โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โทนนี้ทำไม่ยากเลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ white balance เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีโทนไหนสงสัยหรืออยากให้แต่งให้ดูเนี่ย ก็สามารถทัก inbox Facebook Fanpage เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบด้วย ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ